สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะมาขอรีวิวเหรียญ10 บาทขององค์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สองเหรียญนี้ ทำการล้างแล้วนะครับ ดูสิครับ สวยงามไหมใสวิ่งเลยครับ ผ่านการใช้มายับเยินเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ผมทำการล้างเรียบร้อยแล้ว ก็เลยสวยงามอย่างนี้แหละครับ ดูสิครับ สองเหรียญนี้ เหรียญแรกนี่ครับดูสิครับ สวยงามเลยครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเนี่ยพอล้างออกมาแล้วมันก็เป็นสภาพอย่างนี้แหละครับ เห็นอย่างใสวิ่งเลยครับดูสิ ขอบเฟือง ชัดแจ๋วเลยครับเนี่ย แบบนี้นี่น่าเก็บสะสมมากนะครับ ผมจะใส่กรอบ ใส่ตลับอย่างดีเก็บไว้เลยครับเนี่ยเหรียญอย่างนี้ เหรียญนี้คือ เหรียญแตกครับ หรือเขาว่าเหรียญอะไรนะไอ้ ที่อาจารย์ผมบอกว่า เป็นเหรียญแตกเหรียญอะไรนี่แหละครับนี่เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยมุมนี้ครับ ปากกาอยู่ไหนเนาะ ดูดีนะครับ นี่ครับมุมนี้ครับ มุมนี้ครับ นี่แหละมุมนี้แหละ เป็นเหรียญแตกเหรียญ ขอบแตกครับ ผมก็ลืมไปแล้วแหละอาจารย์ที่ผมไปปรึกษาอาจารย์ผมก็บอกผมแล้วก็สอนผมมา ผมก็ลืมไปจริงๆโทษทีนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันครับใสวิ่งเลยครับนี่สวยงามมากเลยครับ คือล้างแล้วก็เป็นอย่างนี้อย่างที่อาจารย์ผมบอกครับ มีภาชนะอย่างในอย่างหนึ่งที่มันแข็ง แรงแบบว่า ถูกไฟเราไม่เป็นไรนะครับ เป็นหม้อเป็นเหล็กหรืออะไรหรือสเตนเลสก็ได้ครับ ใส่ น้ำมะนาวลงไปแล้วก็ ใส่ให้น้ำมันร้อนเดือดปุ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 ดขึ้นมาชนิดว่าร้อนเลยครับแล้วก็เราหาเหล็กสักอันหา เหล็กคีบสักอันครับมาแกว่ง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 มันจะออกสภาพนี้แหละครับทุกอย่างมันจะหลุดออกหมดเลย แล้วเราก็ เอามา แช่น้ำสักนิดหนึ่ง นั่นเลยครับแล้วก็เอาออกมา ตากแห้งไว้แป๊บหนึ่งมันก็จะเป็นออกสภาพนี้แหละครับสวยงามมากเลยครับเหมือนกับเหรียญ UNC เลย แต่ไม่ใช่ UNC นะครับเนี่ยผมแค่ล้างอย่างที่อาจารย์ผมบอก ผมลองทดลองดูผมนึกว่าอาจารย์ผมจะพูดเล่นที่ไหนได้จริงๆจังๆเลย เพราะท่านมีประสบการณ์มามากกว่าต้องเชื่อท่านนะครับ ของอย่างนี้ถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่ต้องพูดหรอกนะครับเนี่ย สวยงามนะครับในเหรียญนี้ ส่วนเหรียญนี้ก็เช่นกันครับใสวิ่งเลยนี่ครับเนี่ยเหรียญเนี่ยดูสิครับ เงาวับเลยน่าเก็บสะสมมากเหรียญนี้ ถึงจะเป็นเหรียญไม่ใช่เหรียญที่หายากใน10อันดับ แต่ว่า ถ้ามันสวยงามอย่างนี้ท่านคิดว่ามันน่าเก็บไหมล่ะครับ